Who's the
แล้ว
แม่
one
ก็สุดเจ
ลองเขี่ยดู
ไหนหนูชอบหนูชอบใครมากสุด
ทำแล้วคุณปักกี้
เออสองอัน
<laughs> ไม่เจอ
หนูชอบสองคนเหรอ
เดี๋ยวคิดว่าอาจจะต้องรออีกรอบนึง
ใช่ แต่พี่ชอบคนนี้แต่พี่ชอบแต่พี่ชอบ
ทำยังไง
ไม่รู้มันจะออกมันหรือมันโดน
สองอันเหมือนกัน
หนูชอบใคร
ย่อยไปหมดแล้วก็ไม่รู้
แต่พี่ชอบ The Hulk กับ Spider-Man อะ
อ๋อเหรออ่ะแล้วไม่มีใครชอบทอเหรอ
ไม่มีไม่ได้ชอบ
พี่ทีก็ชอบทอเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเท่
ไม่ได้ชอบ
สองสาวขึ้นไปนอนข้างบนค่ะ
ไม่ได้ชอบอันนี้
จริงเหรอ
Captain America
ชีเหมือนมีจู้จู้มีทำได้
ทำไม Captain America เป็นทหาร
มันมีจู้จู้ไหนทำสิมันมีจู้จู้มันมีทำได้
บาบี้ บาบี้จูจู
มามีดูมามี
บาบี้
มีวิธีจัดการเวลาน้องฉีกหนังสือไหม
ชื่อมามี
ทำได้
คะ
ดูสิคนนี้เขาสวย
สติกเกอร์แปะเข้าไป
นี่เขาสวยคนนี้ก็สวย
สกอตเทปใส่แปะไป
มาเป็น Black Widow
คนนี้ คนนี้เขาสวยคนนี้เขาสวยคนนี้เออทำไมมันมีผู้หญิงเป็นคนร้ายด้วย
Black Widow
แต่เขาโตขนาดนี้เขาก็ไม่ค่อยทำขาดแล้วนะคะ
ผู้หญิงก็ ผู้หญิงก็เป็นคนร้ายได้
แต่ว่าถ้าเป็นเบบีตัวเล็กเนี่ยสอง
เพราะว่าอะไร
แล้วทำไมทำไมซูเปอร์ฮีโร่
ขวบยังยังทำขาดอยู่
ถ้าเป็นคนไม่ดีก็เป็นคนร้ายพ่อก็ไม่รู้สิแล้วพ่อพ่อก็เมื่อยขาแล้วด้วยทำไมอยู่ดีถึงมานั่ง
มีผู้หญิงได้อ่ะ
<laughs>
เพราะว่าไม่ได้ดูใกล้ๆคือเพราะว่าไม่ได้มองไม่เห็น
โอเคอ่ะ
ยังทำน้ำพริกอกไก่ไหมไม่ได้ทำแล้วอ่ะ
ทอ
อ่ะ
แต่ตัวแต่ตัว
โท ตัว
แบบเดี๋ยวต่อสู้กับมังกร
อู้จริงด้วยเขาสู้กับใครเนี่ย
มังกร
เพราะว่าน่าจะคนนี้น่าจะเป็นตัวร้ายที่ชื่อว่า
ไม่น่าจะกลืนนะคะ น้องหนูอายุห้าขวบอ้วกออกมาทันทีเลย
อ่าสีตรงนี้
จริงเหรอ คุณโฟกัสชอบสีบลู
จริงๆวันนั้นน่าจะล้วงคอให้เขาอ้วกออกมานะ
คุณพี่ทีไม่เห็นอ้วกเลย
Black Widow
จริงเหรอ
อืม
Black Widow
Black Widow แต่ตอนนี้ไม่ทันละล้วงให้อ้วกตอนเนี้ย
It's Black Widow Look at this. It's Black Widow.
ดูสิ
ดูสิคนนี้
โอ้ย
<laughs> ท รมานพ่อ
Dennis look like a super
เอ อ
พ่อไม่ไหวแล้วลูกพ่อเมื่อยขา
Dino Sino.
พ่อพ่อดูสิ
Dennis look like a super Sino Dino monster.
อืม
And it look like a Groot.
อีกหน่อยเวลามามีไปพาหนูไปเที่ยวต่างประเทศน่ะ หนูเป็นคนพามามีไปกินข้าวแล้วน้องน้องพี่กับพี่ธีก็เป็นคนสั่งอาหารให้มาให้มามีได้ไหม
ได้
โอเคมามีสบายแล้ว
ไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
วิธีได้
โอเค
วิธีจะเลือกอาหารให้หมามีเลย
โอเค
บาบี้บาบี้บอก
พี่ธีแต่พี่ธีก็คือกินแต่ข้าวไข่เจียวนะไหนๆเธอกินแต่ข้าวไข่เจียว
ไม่หรอกพี่ธีโตแล้วพี่ธีก็ก็จะกินได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับ
บาบี้โตขึ้นแล้วจะกินแต่อุด้งเลย
เมื่อเช้านี้เขาดู Peppa Pig อะแล้วก็มันก็มีเครื่องทำแซนด์วิชแบบเหมือนตอนแบบนั้นเขาบอกว่าเขาจะกินแซนด์วิช
ทำไมชุดเขาขาดเลยอ่ะ
ถ้าถามว่ากินได้เหรอผักอะ
ทำไมชุดเขา
เธอก็ต้องลองให้
ไม่ดี
ขาด
เขากินก่อน
ไม่ดีกินได้เปล่าผักอะเมื่อเช้าหนูบอกว่าหนูอยากกินแซนด์วิชใช่ไหม
แต่วีเขาต้องมีผัก